สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชมผลงานทายาทของเจ้าหมูทองครับตัวนี้ก็เป็นเพศผู้นะครับใหญ่นาครับสวยครับ นี่ครับ
สามมุนคือเดียว
เกิดจากแม่วัวสีขาวครับดูครับ
แต่สัตว์หมูสัตว์งัดเลยดู
นี่ครับ
ชื่อไรสัตว์งัดเลยแต่เนื้อสัตว์งัดเลยแต่เนื้อสัตว์งัดเลย นะ
เลี้ยงตาสัตว์
เออข้อที่ข้อที่มวยเต็กนะฮะ แต่เนื้อสัตว์
นี่ครับ
แต่เนื้อสัตว์งัดเลย
แม่เขาครับ โม
รางเนื้อมีซอนได้จนเลย
โมวะ
คน ไว้คนเน้น คนละจีนเต็กนะเดินเนื้อมวยเลย
นี่ครับผลงานเจ้าหมูทองครับเกิดจากแม่วัวขาวครับ แม่ขาวอันนี้ไม่ออกโบนครับให้ลูกสวยมากเลย
ជួយអុយទេតែបិទជើងដៃទៅទីទេ កាត់បានតត
คนเดิน เรื่องเรื่อง
แค่นอนจองมาหนึ่งมวยแล้วจีน មានលីបើចេះគូរជួលលេង គូរជួលលេងលឿន
การปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ
มือชม
ดูเอาครับ
มาแต่โอ
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ จากคลิปนี้ก็
គូអាកូនត ប៉ា
จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
អីគី បាត់មួយណាជៀនមួយណា។